ทำเสร็จแล้วพร้อมกินค่ะ วันนี้จุนจะกินเมี่ยงปลาทูนะคะปลาทูหางแข็งค่ะ นี่เลยค่ะ เมนูของวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> แม่นั่งกวักมาเลยจ้า กินซ่าคักมื้อนี้ค่ะหกโมงแลง <laughs> จุนออกไปซื้ออหยังมานะคะเนาะผักหญ้ามาใหม่ มึงค่ะ celery ก้านบักใหญ่พี่น้องถูกอีกต่างหากเดี๋ยวให้มึงก่อนค่ะ ยูโรกว่าๆเอง มาพี่น้องจุนกินเมียงค่ะ เมียงปลาทูปลาทูหางแข็งตามเคยค่ะหกโมงแลงกินตอนนี่ก็บ่กินข้าวกลางคืนแล้วค่ะ มาจ้ะมา Um the time now six p m. I'm going to have um uh, grilled hardtail mackerel wrapped with all the veggie. Yeah, come and enjoy with me. It's six p m. Very late for me now. Yeah, late lunch, early dinner as usual. Come, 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 come. มาจ้ะจุนสิกินแล้ว <laughs> ไปซื้อผักซื้อหญ้ามื้อนี้มันอากาศดีค่ะสิบสามองศาจนออกไปแบบนี้เลยค่ะบ่ได้บ่ได้อันเอาแจ็คเก็ตไปเลย เพราะว่ามันอากาศดี แดดมันออกไหมค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะหกโมงแลงมาจ้ะพี่น้องขนมจีนสองจับพอค่ะปลาทูหางแข็ง อร่อยนะคะปลาทูหางแข็งมันนัวพี่น้องค่ะช้อน มามามาน้ำจิ้มซีฟู้ดหวานนิดเดียวค่ะ ใส่ช้อนเดียวคำใหญ่ๆพี่น้องมาค่ะมาอืมอ้ำค่ะ อืม อืมใบโหระพา <coughs> Basil leaf ค่ะ เปปเปอร์มินต์ใบสะระแหน่ลืมเอาใส่มันคำใหญ่อืมติดฟันละ celery ถูกค่ะมาลวกกระสุนค่ะพี่น้องเมนูนี้แซ่บอีหลีค่ะเนี่ย <laughs> แต่วิธีกินมันอาจจะกินยากหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าเราต้องห่อเนาะค่ะเนาะอืม เอาพริกมาเผื่อ ใบโหระพาฝรั่งหอมมาก ขนมจีน ปลาทูปลาทู ปลาทูกับนัว น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม ติดฟัน ตุนจะจอกเงา คันตุนแซ่บถูกใจ แบบนี้จ้ะ แซ่บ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  เมนูแซ่บ มาค่ะมามาพี่น้องค่ะ อยู่บ้านเฮายังบ่อึดบ่อยากเนาะค่ะเนาะ ผักหญ้าก็ได้ ปลาทูคือกัน มารัวกระสุนค่ะ กินไวแต่เคี้ยวละเอียดค่ะ <laughs> แซ่บบ่มีความสิเว้าพี่น้องจ๋า อืม ขนมจีนเส้นเล็กๆ อืม เริ่มสิเผ็ดมาพริก พริกแดง อืม อืม มันอ่อนอยู่ แกนกลางมันค่ะ อันนี้ข้างนอกมัน อืม เริ่มสิเผ็ด เริ่มสิเผ็ด สะระแหน่นี่ก็เผ็ดเผ็ด <laughs> สะระแหน่สเปน พันธุ์นี่เผ็ดอีหลีค่ะสะระแหน่ บ่ได้หอมดิบ่ได้หอมคือสะระแหน่น้อยบ้านเฮาเด้ค่ะ สะระแหน่ใบน้อยบ้านเฮาจะหอม สะระแหน่นี่เน้นเน้นไปทางเผ็ดค่ะ เน้นไปทางเผ็ด <laughs> ผักสลัดต้องล้างดีๆค่ะ บางเทื่อขี้ดินมันซอกอยู่ข้างใน ซอกซอกแซกอยู่ข้างใน ต้องล้าง อันสะระแหน่คือกัน ผักอยู่เมืองนอกต้องล้างค่ะบ่แม่นว่าเขาแพ็คมางามๆแล้วบ่ล้างบ่ได้ค่ะ <laughs> บางเทื่อเราเหลียวบ่เห็นเด้ค่ะทากตัวน้อยๆจั่งซี้น่ะ จุนเผ็ดจุนก็ฮูฮาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ฮูฮาฮูฮาฮูฮา อ่าก้างปลา โอ้ย ของมันแซ่บ ปลาทูหางแข็งถูกถูก Madame ฮูฮาฮูฮาแล้ว แซ่บดีพี่น้องค่ะ เดี๋ยวต้องกินตรงพุงมันค่ะ กินมองมันกินง่ายๆก่อน เดี๋ยวตอนจูนเล็ม <laughs> มันยังสิกินพุง ครับ หวาน ว่าในเคิงท้องจุอยู่ไหมจ๊ะ เมนูนี้มันเป็นเมนูหนักท้องค่ะ มันเบาท้องดีขึ้นยัง <laughs> ว่ามันแน่นปักไหมค่ะเมนูนี้ เป็นเมนูไม่หนักท้องกินสบายๆ เนี่ยมันจะเสียเวลาตรงห้องฮอนี่แหละค่ะ ของมันแสบสิอยู่หม้องนี้ค่ะ <laughs> มันมีวิธีการในการกินค่ะอาหารไทยมีเสน่ห์ตรงนี้แหละ อืม อืม ขอประทานโทษค่ะพี่น้องค่ะ กินผักเนาะค่ะเนาะกินผักมันก็เลยติดฟันเป็นธรรมดา ใบโหระพานี่ก็ออกห่อนข้อได้ค่ะใบโหระพา เนี่ยออกห่อนข้อ ปลาทูหางแข็ง พริก ตำหยาบๆ อืม อืม <laughs> เห็นดาวแล้วค่ะ อืมใกล้ถึงกลับมาแล้ว ไปแล้ว Yes.
You finished? Video? You finished already? Or?
อืม Can you see?
Ah, sorry.
<laughs> เห็นอยู่ว่าวิดีโอมาถาม
สวัสดีครับ I know you're gonna cut me out.
อืม Cannot because I not stop. โอ้ยเผ็ด อืมผักติดป้าพี่น้อง โอเคเนาะค่ะ จูนสิขอลาไปก่อนค่ะ เวลาไปไกลเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ